ครับตอนนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมที่พักกำลังรับอาหารนะครับ อาหารแจกนะครับ มีมากมายนะครับ ขึ้นไปแล้วจะรับอาหารแล้วก็ขึ้นสู่ ด้านบนเลยนะครับ ชั้น 5 นะครับ ไปอยู่ชั้น 5 ก่อนนะครับ ขณะนี้เราก็มาถึงที่โรงแรมที่พักที่นคร มักกะห์แล้วนะครับ กำลังรับ อาหารนะครับ คนละ2กล่องนะครับ เพื่อที่จะกระเป๋าเดี๋ยวตามมาที่หลัง นะครับกำลังรับอาหารรับอาหารไปก่อนนะครับ แล้วขึ้นไปรอที่ชั้น 5 นะครับ
ที่อยู่ใต้รถก็
มีห้องน้ำไหมเนี่ย
ฮะ
ที่อยู่ใต้รถเนี่ย
มีอีกเหรอ
เมื่อกี้ที่มันเอารถมาเนี่ยมันมีกระเป๋าอยู่นะ
อ้าวมันเอาไม่ได้เอาออกหมดเหรอ
ไม่รู้
หมดแล้วกระเป๋ามันเอาออกหมด ฮะของเรายังไม่มาของเรามาอีกคันหนึ่ง
กระเป๋ามา กระเป๋าลากก็ไม่เอา
เดี๋ยวคือรถเรามัน3คัน แล้วเดี๋ยวจะตามมานะเอาขึ้นไปเลยนะครับ รับอาหารนะครับ คนละ1กล่องนะครับ รับอาหาร อิฟตาร์นะครับ อาหารเช้าคนละ1กล่องเลยนะครับ2กล่องเลย นะครับ ขึ้นไปอยู่ชั้น 5 ก่อนนะครับ